สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปส่องนะส่องเขากับสถานการณ์ความรักของเขาที่เขาไปเลือกนะคะ กับคนที่เขา เลือกแทนที่จะเลือกเรา <laughs> มาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างในการส่องในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีนะต้องบอกก่อนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะก็คือส่วนมากแล้วคนที่จะเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็มักจะถามเกี่ยวกับเขาแล้วก็อีกคนหนึ่งเนื่องจากว่าคนของคุณเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ไปจากคุณแบบ 100% เนาะยังกลับมาวนเวียนป้วนเปี้ยนนะคะการดูเอาไว้เนี่ยก็เหมือนกับเราจะได้รู้ว่าฝั่งสถานการณ์ของเขาเนี่ยเขาเลิกกันไหมหรือว่าเขาไม่ได้เลิกกันหรือเขายังอยู่ดีมีสุขแล้วก็มาเพื่อที่แค่จะมาหลอกเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูเอาไว้ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะกับคนที่เขาไปเลือกแล้วทำไมยังต้องมาวนเวียนป้วนเปี้ยนหรือเขามีโอกาสกลับมาวนเวียนป้วนเปี้ยนกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะแม่หมอกระต่ายโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างนะในทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าคลิปนี้ไม่เจอก็ดูในคลิปอื่นๆก็ได้นะคะขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานขึ้นมาก็เป็น The Devil เลยเนาะตัวคุณหรือช่วงนี้คุณอาจจะหมกมุ่นนะคะทำอะไรแบบที่ เหมือนไม่มีทิศทางอะแต่ทำไปก่อนเพราะว่าชอบแล้วก็อยากทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะสิ้นสุดที่ไหนนะคะหรือความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนคนนี้เนี่ยมันยังเยอะมันยังมีมากมันยังรู้สึกหลงไหลเขาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะมองไม่เห็นหนทางหรือมองไม่เห็นความชัดเจนก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็รอคอยแหละรอว่าเวลานั้นเมื่อไหร่จะมาถึงนะคะเวลาของการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นคุณที่จะต้องตัดสินใจหรือว่าเป็นเขาที่จะต้องตัดสินใจเมื่อไหร่ที่คุณรู้หรือว่าได้รับสัญญาณนั้นแล้วตัวคุณจะพุ่งเป้าหมายไปทันทีแล้วก็มุ่งหน้าไปทันทีสู่จุดที่คุณต้องการนะคะ บางคนอาจจะเป็นลัคนาราศีมังกรนะคะบางคนลัคนาราศีกรกฎนะคะหรือเป็นราศีธาตุน้ำก็ได้จริงๆมีทั้งหมดเลยนะธาตุน้ำธาตุไฟนะคะยกเว้นธาตุดินนะตัวคุณ อ่ะคราวนี้ ขออีกสักใบเถอะ ไพ่เดี๋ยวค่อยไปขอตอนสุดท้ายแล้วกันไพ่ ใบสุดท้ายของคุณนะคะคราวนี้มาดูกันว่าตัวเขาล่ะเป็นยังไงบ้างคนที่เขาเพิ่งทำให้คุณเจ็บคนที่เขาเพิ่งไปเลือกคนอื่นคนที่เขาเพิ่ง หรือเพิ่งกลับมาก็ได้นะ อ่ะดูสิว่าตัวเขาเป็นยังไงนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงคะในตอนนี้คนที่คุณมาถามถึง Four of Pentacles เป็นพลังงานของคนที่ขี้หึง ขี้หวง ขี้เหนียว ขี้เก๊กนะคะ เป็นคนธาตุดิน หรือถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย คนคนนี้เนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อาจจะเงินขาดมือเงินไม่พอนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือว่าเขาทำงานกับชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่พูดได้หลายภาษา หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นทหารตำรวจ เป็นคนราศีเมษ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่หยิ่ง คือเขามีหน้าที่เป็นของเขาอะมีตำแหน่งเป็นของตัวเองอะเขาก็เลยอาจจะดูหยิ่งๆหน่อยนะคะ คนนี้ขี้หึง ขี้หวง ขี้เก๊กจริงๆนะ ด้วยพลังงานของ The Emperor นี่คือตัวแทนของ ความ ภาคภูมิใจ ความมีอีโก้ ความหยิ่งยโสนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ หน่วยราชการอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีแผนการอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของเขาก็ได้นะ หรือว่าเกี่ยวกับอะไรที่เขาคิดเอาไว้ในใจ หรือสิ่งที่เขาต้องการ หรือสิ่งที่ทำให้เขาภาคภูมิใจมากๆเนี่ยแหละนะคะ เขารอคำตอบอยู่ในการที่จะเดินหน้า หรือว่าจะ ทำอะไรยังไง เขารอคำตอบ รอประสบการณ์ หรือเขามีประสบการณ์มาแล้ว เขาคิดว่าเขามีประสบการณ์มาแล้ว แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะฟังคนอื่นแล้ว หรือว่าไม่อยากรออะไรแล้วก็ได้นะคะ เพราะไพ่สี่เหรียญนี่คือแบบ ยังไม่เต็มที่เลยอะแต่ว่าเหมือนภูมิใจกับตัวเองละ บางคนนี่เขาอาจจะ คิดที่จะลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างก็ได้ หรือว่าเขาเนี่ย คิดว่าตัวเองมีประสบการณ์ พอที่จะทำธุรกิจนี้ เปิดกิจการนี้ หรือว่า เนี่ยเหมือนเขาไม่ฟังใครจริงๆนะในตอนนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เขามีความเป็นส่วนตัวมากๆ ปิดกั้นแล้วก็ไม่ฟังใคร เพราะเขาเชื่อเสียงในใจของตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าตัวเองอะ โตมากพอแล้ว มีประสบการณ์แล้ว ภูมิใจในความเป็นตัวเองมากแล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องชีวิตเรื่องการงานนะคะ หรือการไม่ฟังความคิดเห็นจากใครแล้วก็ได้อย่างนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่า ตัวเขาเนี่ย กับความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคนคนนั้นคะในตอนนี้ ทำไมมีความเครียดเนาะ เขาเหมือนรอเวลาอะไรบางอย่าง กับคนนี้นะคะ ที่อยากจะพูดความจริง มีเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในใจอยู่ในหัวที่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ในตอนนี้ มีเรื่องที่จะต้องสารภาพหรือว่ามีเรื่องที่จะคุยกันนะคะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้ เขาไว้ใจได้ แต่ไว้ใจในเชิงที่เป็นเพื่อน เขารู้จักคนนี้มาสักระยะหนึ่งใหญ่ๆแล้ว ระยะใหญ่ๆแล้ว หรือรู้จักมาค่อนข้างนาน เป็น long term partner เป็นคู่ partner ที่อยู่กันมาจนเป็นเพื่อนไปแล้ว มันมีบางอย่างในใจของเขาที่เขารู้สึกอึดอัด อัดอั้นตันใจ อยากจะพูดกับคนคนนี้ แล้วก็รอการเปิดเผย รอเวลามานานนะคะ อย่างที่บอกเลยเหมือนเขาเนี่ยไม่รับฟังความคิดเห็นจากใครแล้ว หรือเขาเอาเรื่องของคนคนนี้ไปปรึกษา คนสนิทหรือคนที่บ้านแล้ว แต่คนที่บ้านแนะนำว่า อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งบอกเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่ให้คนอื่นเข้ามามีผลต่อการตัดสินใจแล้ว ตัวเขาอยากจะตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ว่าเขาเหลือแค่ความไม่กล้าที่จะพูดกับคนคนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะคะ ที่จะพูดจะบอกกับคนคนนี้ มันมีเรื่องของการปิดบัง หรือว่ามีเรื่องของการที่จะต้องพูดความจริง หรือสารภาพอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะอ่ะเรื่องอะไรที่เขานะคะ อยากจะพูดหรืออยากจะบอกหรืออยากจะเริ่มต้นคุยกับคนคนนี้มันเนิ่นนานแล้ว แล้วมันอึดอัดอยู่ที่ใจเนี่ย เป็นเรื่องอะไรคะ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเขากับคนคนนี้อยู่กันมานานหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคนคนนี้ก็คือ เขาอยาก เป็นอิสระ จากความสัมพันธ์นี้ เขาเสพติดการเป็นโสด ก็แต่ไม่แน่ใจว่าเขาไปเลือกคนนี้นานหรือยังนะคะ แต่รู้แต่ว่า พอเขาอยู่ไปเหมือนเขาเก็บประสบการณ์กับคนคนนี้ แล้วก็เหมือนกับคนคนนี้ fulfill เขาได้แค่ความเป็นเพื่อน คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักที่ดีก็ได้นะ แต่ว่าคนรักที่ดีไม่ได้แปลว่าเป็นคนรักที่รักอะค่ะ เพราะความรู้สึกที่เห็นต่อคนคนนี้ที่เขามีด้วยอะมันมีเพียงคำว่าเพื่อน การเป็นเพื่อน การเป็นคนดีของกันและกันอะไรประมาณนี้ แล้วมันทำให้เขา วันต่อวันมันเหมือนกับตัวเขารู้สึก อยากจะ เดินออกจากความสัมพันธ์นี้หันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้อ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบ ไหนแม่หมอบอกว่าเขาจะเลิกกันไม่นะคะ มันเป็นเพียงแค่คนบางกลุ่ม คนคนนี้อาจจะเป็นคนอดีต คนในอดีตของคุณนานมากแล้วก็ได้ ที่เขาไปเลือกอีกคนนึง มาสักระยะใหญ่ๆ เช่น2ปี3ปี7ปีอย่างเงี้ย แล้วมันถึงเวลาแล้วที่เขาเหมือนกับตกตะกอนว่าความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ ยังไม่ fulfill กับความรู้สึก เพราะสิ่งที่เขา fulfill หรือว่าอยากจะรู้สึกอ่ะ มันยังไม่ใช่แบบนี้ แต่ความสัมพันธ์ของเขาก็ดูดีนะคะ ดูเป็นแบบอยู่กันฉันเพื่อน อยู่กันแบบ คนที่ สามารถอยู่ด้วยกันไปได้เรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ปรารถนาสิ่งนี้ เพราะคนคนนี้มีพลังงานของ Queen of Wands มีพลังงานของความแบบอยากเป็นอิสระ independent แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความมี passion เขาต้องการใครบางคนที่มี passion กับเขา ซึ่งเราก็ไม่พูดหรอกว่าเป็นคุณ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ถามความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนาะ แต่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยที่เขามีเนี่ย ดูเหมือนเขาอยากจะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เหมือนกับว่าการตัดสินใจที่จะเดินหันหลังอะ่ะ มันก็กลัว มันน่ากลัวอยู่หน่อยๆนะคะ เพราะการมีอีกคนนึงที่คุ้นเคยอยู่ในชีวิตมาเนิ่นนานตลอดระยะเวลา 3-4 ปีหรือว่า 7 ปีเนี่ย คนคนนี้ก็หวาดกลัวอยู่ไม่น้อยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ชัดเจนในใจ สิ่งที่อยากพูดอยากบอกกับคนคนนี้คือการอยากเป็นอิสระ อยากกลับไปเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ Queen of Wands อยากเป็นอิสระ อยากใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากจะใช้หรือตัดสินใจในแบบที่ตัวเองอยากตัดสินใจได้ แล้วก็มองว่าตัวเองโตมากแล้วนะคะ เป็น The Emperor อ่ะ เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง แล้วทำไมต้องให้คนอื่นมาตัดสินใจ ไม่รับฟังความคิดเห็นจากใครแล้วนะคะ ดูแล้วคนคนนี้เขามีแผนบางอย่างนะ เพราะเป็นไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของคนที่ดูแข็งแกร่งขึ้นมาในเรื่องของความคิดที่เป็นของตัวเอง แล้วก็มองว่าตัวเองอะโตมากแล้ว ไม่จำเป็นต้องรับฟัง หรือว่าต้องมานั่งแก้ปัญหาให้ใครอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเขาเองจริงๆก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองในแบบที่เป็นอิสระ แต่ก่อนเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เพื่ออะไรบางอย่าง เช่น เพื่อหน้าตา เพื่อ community เพื่อสังคม เพื่อการช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ค่ะ สังคมของเขาอาจจะหล่อหลอมให้เขามาเป็นคนที่แบบว่าต้องอยู่ในกลุ่มคนแบบนี้นะ ถึงจะได้มี connection มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่อยู่ไปอยู่มาแล้วเขาก็เหมือนกับรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วตัวเขาเองก็อยู่อย่างเป็นอิสระได้ โดยที่ไม่ต้องรอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากใครนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ มาดูกันสิว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ในตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะ แต่ณตอนนี้จริงๆแล้วเขามีความคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ที่เขามีไหมคะ ความสัมพันธ์กับคนที่เขาไปเลือกเนี่ย เขามีความคาดหวังยังไงบ้าง ในตอนนี้เลยนะ อ่ะ จริงๆเขาก็มีความคาดหวังในเรื่องของการแต่งงาน commitment การมีคนรักที่ดี การมีคนรักที่มีความเท่าเทียมกันอะการเป็นคู่นะคะ การวางแผนในอนาคตข้างหน้าในชีวิต ดูแล้วความรู้สึกกับความต้องการในความสัมพันธ์นี้แตกต่างกันนะ แต่ตัวเองก็ติดพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ที่เป็นพฤติกรรมส่วนตัว ความรู้สึกส่วนตัว ความพอใจส่วนตัว นั่นไง อย่างที่บอกเลย ก็อยากเป็นนะ คนที่มีครอบครัว คนที่เป็นฝั่งเป็นฝา คนที่แบบว่าคนอื่นมองเข้ามาแล้วมันดูดีอะ แล้วซึ่งเขาก็ได้แล้วในสิ่งนี้ บางคนเขาอาจจะไปแต่งงานกับคนคนนี้แล้วก็ได้ คนที่เขาไปเลือกนะคะ มั่นหมายแล้วอย่างนี้ก็ได้ ประกาศให้คนทั่วไปรู้แล้วว่า ตัวเขาเนี่ยมีเจ้าของ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้โสดแล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็นคือ มีเจ้าของสักที แต่งงานลงหลักปักฐานนะคะ แล้วก็ พูดคุยกันในเรื่องอนาคต มันอาจจะไปถึงจุดนั้นแล้วก็ได้ แต่ พฤติกรรมบางอย่างในใจ มันยังดึงรั้งเขาเอาไว้ คือ นิสัยบางอย่าง คือความเห็นแก่ตัวของเขา เนาะ ไพ่ขึ้นมาก็ Four of Coin นะคะ มันเป็นความเห็นแก่ตัวที่ยังอยู่ในใจที่เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าเขาจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออะไร สิ่งนั้นก็คือมันทำให้ผุดความรู้สึกที่เจ็บปวดขึ้นมา ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันต้องเจ็บปวดแน่ๆ ถ้าเกิดว่าเขาพูด หรือว่าเขาฝืน ถ้าเขาฝืนไปกับความสัมพันธ์นี้ เขาก็จะเจ็บเอง แต่ถ้าเขาพูดกับคนคนนี้นะ ตั้งแต่วันนี้ว่า ในใจลึกๆของเขาแล้วเนี่ย มันมีบางอย่างที่เขาต้องการมากกว่าความสัมพันธ์ ที่เรียกว่า commitment การแต่งงานหรือว่าการมีคู่นะคะ เพราะเขาอาจจะเสพติดอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ เช่นเซ็ก การเที่ยวเตร็ดเตร่ การยังอยากไปทำโน่นทำนี่ด้วยตัวคนเดียว การอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระ ซึ่ง ไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับคนที่จะมีคู่ได้ อันเนี้ยมันเหมือนกับตัวเขาพอมาถึงจุดที่จะต้องไปต่อในอนาคตแล้วเนี่ย Dark Side หรือความเป็นตัวเขาอะมันผุดขึ้นมา ด้วยไพ่ Three of Swords และถ้าในคนบางกลุ่มที่เขาวนกลับเข้ามานั่นหมายความว่าคุณคือ จุดอ่อนในชีวิตของเขา คุณคือดาบ ที่คอยทิ่มแทงใจเขา หรือคุณเคยเป็นคน เป็นอะไรที่ทำให้เขา ชอบที่จะอยู่ในจุดนี้อะจุดที่จะเป็นอิสระ จุดที่ทำให้เขาพอใจมากๆในพฤติกรรมหรือว่าบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเคยสปอยเขา คุณอาจจะเคยยอมเขา หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกใจเขามากๆในเรื่องบางเรื่องบางอย่าง แล้วมันไปตรงกับพฤติกรรมที่เขายังอยากจะมีอะค่ะ ก็คือการเป็นอิสระ การเป็นคนโสด การยังลันลาในชีวิตได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขายังเสียดาย หวงแหนความสุขส่วนตัว หวงแหนความเป็นโสด เพราะตอนที่อยู่กับคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ต้อง มีสถานะก็ได้ หรือคุณยอม หรือคุณรักเขามาก แบบที่เขาไม่ต้องทำอะไรเพื่อคุณเลยก็ได้ อย่างนี้หรือเปล่านะคะ มันเลยทำให้เขาผุดขึ้นมาในเรื่องเนี้ย พอเขาไปถึงจุดที่มันแบบก็เป็นจุดที่เขาไขว่คว้าต้องการแล้วเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเขาเองก็ยังต่อต้านความต้องการ หรือว่าความคิดส่วนตัวของตัวเองไม่ไหว ไพ่อุปสรรคก็คือไพ่ของนิสัยเดิมๆ ความเห็นแก่ตัว ความสุขส่วนตัว สุขนิยม อะไรแบบนี้มันยังอยู่ ซึ่งไม่เหมาะ ไพ่สองใบนี้ไม่เหมาะกับคนที่จะต้องมีคู่ เพราะคนมีคู่เขาจะต้องครึ่งครึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินทองชีวิตส่วนตัว หรือว่าความรักความรู้สึก มันต้อง giving แล้วก็ taking give and take ถึงจะไปด้วยกันได้ แต่คนคนนี้เนี่ย มันยังมีความดื้ออยู่ในใจอยู่ ที่ไม่สามารถไปได้ขนาดนั้นนะคะอ่ะ อันนี้คืออุปสรรคเนาะ ซึ่งนี่น่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาที่ทำให้เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างออกมา อาจจะด้วยเพราะว่าเขาไม่อยากจะทำร้ายคนคนนี้ หรือว่าพาคนนี้ไปไกลเกินไป เกินกว่าที่จะวนกลับมาได้ บางคนอาจจะไปนึกได้ตอนมีลูกมีเต้าไปแล้ว หรือมีหนี้มีสินร่วมกันไปแล้ว แต่คนคนนี้พยายามที่จะไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น แต่ถามว่าคนคนนี้เนี่ย ต้องการความสัมพันธ์ไหมต้องการนะ เพราะว่าอาจจะด้วยแบบอย่างที่บอกคือคนอื่นบอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ คนอื่นเห็นว่าแบบนี้ดี การมีคู่การถ่ายรูปลงโซเชียลเป็น เนื้อคู่ตุนาหงัน การมี คนรักที่ดี มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์มันดูดีอ่ะมันดูมั่นคง แต่พอไปจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ของคนคนนี้นะคะ คนคนนี้น่าจะชอบความเป็นอิสระ มีความเป็นอิสระสูง เพราะฉะนั้นแล้ว commitment ไม่น่าจะเหมาะกับเขา เขาน่าจะเหมาะกับความสัมพันธ์ที่อยู่ยังไงก็ได้ อยู่กันแบบมีพอใจอะสุขใจอะไม่ต้องมีสถานะก็ได้ประมาณนั้นอะแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ เหมือนที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ยเขาเคยทำกับคุณไหมแบบนี้หรือเปล่านะคะ อ่ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนเนี่ย ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังเนาะ แต่สิ่งที่เป็นจริงๆล่ะคืออะไร ภาระหน้าที่ การหลอกลวง การหลบออกมาอยู่คนเดียว หรือว่าการแอบไปทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อกัน จริงด้วย5เหรียญนะคะ ไพ่ตามมา ด้วยความที่เขาอะ มี4เหรียญไง ไพ่ที่ดำเนินต่อไปก็ต้องเป็น5เหรียญ การที่อีกคนนึงเนี่ย มองเห็นแต่ความสุขส่วนตัวหรือว่า ไม่พร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์จริงๆอะมันสร้างภาระค่ะ สร้างอุปสรรค มันเหมือนกับฝืนใจ มันลำบากใจ โอเค อยู่กันไปเรื่อยๆอ่ะ มันโอเค แต่พอพูดถึง พอคุยกันแล้วว่าต้อง มันต้องชัดเจนกว่านี้ มันต้อง commit กันกว่านี้ มันต้องสร้างครอบครัวกัน พอพูดถึงคำว่าสร้างครอบครัวปุ๊บคนคนนี้รู้สึกเป็นภาระ รู้สึกไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์แล้วนะคะ สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมองดูว่า 1 เริ่มมีภาระมากขึ้น มีหนี้สินมากขึ้น หรือว่าเขาอะเริ่มมีอุปสรรคในการที่จะปรับตัวเข้าหาในสถานะที่เรียกว่า commitment การแต่งงานนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้ว เขาน่าจะปรับตัวยาก มันเลยทำให้เขาแอบทำอะไรบางอย่าง เช่น แอบไปคุยกับคนอื่น แอบไปนัดเจอคนอื่น หรือไปแอบส่องแอบดูคนเก่าๆนะคะ หรือแอบทำอะไรลับหลังอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เหมือนกับอีกคนนึงก็รู้ และอีกคนนึงก็เหมือนกับ วางแผนอนาคตของตัวเองเอาไว้แล้วแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรื่องนี้เกิดขึ้น คนคนนี้ก็พร้อมที่จะไป อาจจะเป็นคนของเขาก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่าคือคนมันอยู่ด้วยกันอะรู้อยู่แหละ มันมีความรู้สึกแหละว่า อยู่ด้วยกันก็จริง แต่มันเหมือนแอบเหงาอะ มันไม่ได้มีความรู้สึกที่เป็น คนรักที่ให้แล้วก็ได้รับขนาดนั้น อยู่กันไปเหมือนเพื่อน อยู่ไปก็รู้สึกเหงา อยู่ไปก็รู้สึกเหงาในบ้านของตัวเองประมาณนั้นนะคะ มองดูแล้วสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย ถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ถ้าเขากลับมาหาคุณนั่นหมายความว่าเขาอยู่ในจุดที่กำลังเคว้ง จุดที่กำลังเปลี่ยนแปลง จุดที่กำลังมองหาเป้าหมายใหม่ แล้วคุณอาจจะเป็นหนึ่งเป้าหมายนั้นนะคะ <laughs> ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาถามว่า เรื่องของเขาจบไว้แค่นี้ น่าดูแล้วสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องของเราไง เราแค่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปดูหรอกว่าจุดจบของเขาเป็นยังไง แต่คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วเขาอ่ะรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณ challenge การที่คุณอยู่ในความคิดของเขาไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นปัญหา แต่มันก็เป็นปัญหาที่เขาอยากจะ คือเขามีแรงฮึด พอนึกถึงคุณแล้วเขามีแรงกระตุ้น มีอะไรมาปลุกใจ ให้ต้องวิ่งเข้าหา หรืออยากจะมาเอาชนะให้ได้ ไพ่ The Strength ถ้าทุกคนจำได้ จริงๆเราจะเป็นไพ่ ที่ เป็นผู้หญิงกับเสือกับสิงโตถูกไหมคะ แต่ไพ่ใบนี้ดูเป็นแพะ จริงๆแล้วเนี่ย พอเขาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณ เขารู้สึกถึง challenge มันทำให้เขาตื่นเต้น มันทำให้เขาอยากจะ ให้เวลา อยากจะ ค่อยๆเอาชนะ พูดง่ายๆ คุณทำให้เขาอะรู้สึก challenge เพราะคุณกับเขาดูเหมือนจะมีแรงปรารถนาที่ยังดึงดูด มีอะไรที่มันยัง พูดง่ายๆ กรรมยังไม่หมดต่อกัน บางคนก็จะเรียกว่ากรรมก็ได้ จะเรียกว่าความหลงก็ได้นะคะ มันเป็นไฟเหมือน เผาผลาญในจิตใจเขาอะ คุณน่าจะเป็นสามดาบ ในความรู้สึกของเขาที่คุณเป็นเหมือน <laughs> อุปสรรคในชีวิตของเขาด้วย มันช่วยไม่ได้เนาะเขาคิดไปเองเพราะคุณก็อยู่ของคุณดีๆนะคะ เขาอยากให้เวลากับตัวเอง อยากจะมาทุ่มเท ไพ่ King of Pentacles เนี่ย พลังงานนี้เนี่ยควรจะไปอยู่ในพลังงานของคนที่เขาไปเลือกด้วยนะแต่ดันไม่ขึ้นแต่มาขึ้นในพลังงานของคุณคือการอยากมาดูแลอยากกลับมาทำให้มันดีอยากจะ เข้ามาแข่งกับผู้ชายคนอื่นผู้หญิงคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตคุณ อยากมาต่อรอง เขามองว่าเขายังอยากต่อรองกับคุณอยู่นะคะ มองว่าตัวคุณอะ แต่มันก็แอบเห็นพลังงานของความแบบ คนที่มีภาระแล้วเนาะ อีกในนึงเนี่ย เขาอยากจะต่อรองกับคุณก่อนว่าคุณโอเคไหมในการที่จะอยู่ใน ความสัมพันธ์แบบนี้กับเขาคือ คุณเป็นคนที่เขาสนใจคนที่เขาอยากให้อยู่ด้วยในชีวิตแหละถามว่ารักไหมก็ไม่รู้เพราะว่าไพ่มันไม่ขึ้นแต่แน่นอนว่าคนคนนี้รักตัวเองเขาเลยไม่ได้อยากทำร้ายความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองดูแย่ แต่ถ้ามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยมันจะสมดุลมันเหมือนกับจากคนนี้นิดนึงอีกคนนึงนิดนึงอะไรเงี้ยคุณนิดนึงจากคนนี้นิดนึงอะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกสมบูรณ์ใจ เพราะคนคนนี้มีความเห็นแก่ตัวอยู่นะคะ เขาเลยเหมือนกับว่า จะมา ลองเทสดูว่าคุณอะ โอเคไหมถ้าคุณโอเคตัวเขาจะมีคุณด้วยในความสัมพันธ์นี้แล้วก็จะบอกเรื่องนี้ ที่มีเกี่ยวกับคุณอะกับให้คนของเขารู้ แล้วก็ดูว่าใครจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ประมาณนี้ค่ะคือคนคนนี้เนี่ยพลังงานแบบ เป็นไปได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแบบหน้าด้านๆเลยแบบขออะไรอย่างเงี้ยขอคุณให้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขา หรือขอให้คุณยอมรับในความสัมพันธ์นี้ที่มี3คนได้ไหมประมาณนั้นนะคะเพราะว่า ต่อให้เขาไปกับคนนั้น2คน2ต่อ2ได้ก็คือเขายังคิดถึงคุณอยู่ยังนึกถึงคุณอยู่ยังมีคุณยังเป็นความพอใจของเขาอ่ะคุณเป็นอาหารรสจัดจ้าน ที่เขายังอยากไปต่อ <laughs> ยังอยากกินอยากชิมในขณะที่เขาเองก็มี ถ้วยน้ำซุปอยู่บ้านอยู่แล้ว1ถ้วยก็เลยอยากได้อาหารที่รสแซ่บแบบนี้เข้ามาเพิ่มเติม คุณจะเป็นอาหารหนึ่งในอาหารบนโต๊ะให้เขาหรือเปล่าอันนี้ก็เรื่องของคุณนะคะแม่หมอไม่เกี่ยวให้คุณไปคิดเอาเอง แต่อย่างที่บอกนะเป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวเลือกเท่านั้น อ่ะคราวนี้มาดูกันนะคะว่า แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับ โชคชะตาแล้วล่ะค่ะคุณเองก็ต้อง ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ไพ่ Page of Swords คือการเรียนรู้เนาะเรียนรู้ได้นะคะ หรือมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ นี่แหละ คุณอาจจะมา pick up จากคลิปนี้ก็ได้ แล้วแต่คุณเลยค่ะ เขาเรียกว่า free will แล้วแต่คุณจะตัดสินใจแล้วแต่คุณจะทำ บอกได้แค่นี้ <laughs> เนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะคะ คลิปส่องเขาแล้วก็ส่องตัวคุณด้วยเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลย ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ